สวัสดีครับเพื่อนๆ พบแล้วกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star นะ ก็ถึงคนดูจะน้อยนะ ถึงคนติดตามอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ผมก็พยายามทำทุกอีเวนต์นะ อ่า ก็พยายามทำเรื่อยๆ อืม ก็ขอบุญนิดนึงต้นคลิป ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมนะ เออ ฝากไปตั้งแต่ต้นคลิปเลย ก็มีกิจกรรมต้อนรับวาเลนไทน์นะ ผมก็ขอบอกรักทุกๆคนเลย ผมรักทุกๆคนนะ <laughs> เฮีย แหมมาหวานแต่ต้นคลิป อันนี้ก็มี login นะ เป็น login ของคิงนะ อ่า ก็เป็นปกตินะ อีเวนต์ทั่วไป แล้วก็มันจะมีเนี่ย เป็น quest นะ เนี่ย ทักทายตามปกตินะ อ่า ทำแล้วก็เอาไปแลกของ รางวัล อ่า มีอะไรมั่ง เหมือนมันยังไม่บอกนะ อ่าฮะ ว่ามีอะไรข้างใน แต่เรามาตรงนี้ก่อน อ่า รับของก่อน เนี่ย หนึ่งร้อย เดี๋ยวเราจะไปกดดูก็ได้นะว่ามันจะมีอะไรมามั่งนะ อันนี้ก็มีสุ่มตัวสุ่มวาเลนไทน์สุ่มสักหินพวกนี้นะ อ่าฮะ เนี่ยเหมือนกัน มันมีอะไร เช็คอินใช่ไหมเนี่ย อ่าฮะ วาเลนไทน์ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันดูนะ เราขอรับก่อน เกินไปเหรอไม่เป็นไร แต่เหมือนมันจะมีแจกเพชรเหมือนกันนะ น่าจะมีตัวสุ่ม อันนี้ผมคร่าวๆนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวพิตตี้แหละ เออ อืม เพราะว่าตัวพิตตี้ไม่มี ไม่มีมานานเลยนะ ไม่ได้มาสักพักนึงแล้ว ผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวพิตตี้นะ แต่ถ้าถามว่าพิตตี้ไหนก็ <laughs> อันนี้พูดเล่นๆนะ ว่าอาจจะเป็นพิตตี้เคียวหรือไม่ก็พิตตี้เอ่อยูโอรินะ เพราะว่ามาทั้งสองเวอร์ชันนะสำหรับ เอ็กซ์ วี นะ น่าจะมีตัวพิตตี้มาแบบว่า ติดๆกันเลยแหละ ทีทีอ่ะ เออ ทีที คิดความคิดแบบนี้นะส่วนตัวนะ เออ อาจจะมาไม่มาก็ได้แล้วแต่ต้องดูแพ็กต่อไปนะ อยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวขอหาแป๊บนะ อ่า เนี่ยเจอแล้ว ผมมีอยู่ห้าสิบชิ้น ถ้าใช้จะได้อะไรเอ่ย ขอใช้ทีละสิบนะ เพื่อความไม่ประมาท <laughs> อาจจะมีตั๋ว fighter บ้าง ตัวสุ่ม ลองดู อือหือ ไอ้นี่เหรอเอาไปทำอะไรอ่ะ อาจจะไปใช้เป็นหลอดก็ได้ หลอดอะไรสักอย่าง โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวบอกว่าเมื่อระยะเวลาใช้สิ้นสุดจะหายไป จากคลัง โอ้ กี่วันอ่ะ มีเวลากี่วัน อ่ะ สิ้นสุดช็อกโกแลตช็อกโกแลต อันนี้มันมีตรงนี้หรือเปล่า ต้องมาดูหน่อย มีสร้างไหม ต้องรอดูนะว่ากิจกรรมเขาจะเป็นอะไรยังไงนะ อ่าฮะอืม เหมือนตักกิจกรรมเขาจะมาไม่เต็ม แต่น่าจะเอาไปสร้างหรือเอาไปสุ่มอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมาก อ่าสุ่มวาเลนไทน์ อ่านี่ไงตั๋วเขา อืม ของชิ้นนี้อาจจะจำเป็นมากๆเลยนะสำหรับอ่าการใช้นะ เพราะว่าตั๋วให้แค่มาสิบชิ้นนะ อือฮึ โอเคสุ่มดู อ่าโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะไม่ต้องมีอะไรมากก่อนจังหวะนี้ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตทีหลังนะครับว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรมั่งมามั่งแล้วก็ตัวอะไรจะมานะ ไว้มาสุ่มกันสักสี่พัน <laughs> เกลือเกลือแกๆกันอีกที ครับก็สั้นๆนะครับคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผม จบนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย